อันนี้มาเผยสิ่งพิเศษพิเศษในคอร์สที่ไม่เคยบอกใครที่ไหนเลยนะคะ คนที่ไม่เคยได้จับงานใหญ่เลย คิดว่าฉันจะได้จับไหม หรือว่าฉันไม่มีเงินทุนเลยอะ่ะ แล้วฉันจะเริ่มจากไหนในการที่ฉันจะเป็นเจ้านายของตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ จะบอกเลยว่า จักรวาลเนี่ยเขาก็จะ ไม่ส่งเงินจำนวนมากๆมาให้คนที่ไม่มีความสามารถในการรับได้หรอกค่ะ ถ้าทุกวันนี้คุณมีความสามารถในการรับได้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ต่อเดือน นะ เขาก็จะส่งมาให้ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ train ตัวเองให้เป็นคนคนนั้นอ่ะ ค่อยๆ train จิตตัวเราเองจากการพูด พูด พูด พูดอะไรได้แบบนั้น พูดอะไรได้แบบนั้น เช่น ฉันอยากมีชีวิตที่ดี ฉันมีชีวิตที่ดี ฉันมีครอบครัวที่มีความสุข ฉันมีครอบครัวที่อบอุ่น ฉันมีคนที่รักฉัน ฉันมีสามีที่รักฉัน สามีของฉันดูแลฉันเป็นอย่างดี อะไรก็ตามที่ดีๆที่เราพูด เราจะได้รับจากคำพูดที่เราพูดนั่นเอง หรือว่าเทรนตัวเองอ่ะให้เป็นคนมั่งคั่ง เหลือเฟือ ร่ำรวยยิ่งใหญ่ เช่นณวันนี้เราไม่เคยเทรนตัวเองเลยอ่ะ อ่าเริ่มต้นนะจากสมมติว่าใครเป็นพนักงานบริษัทนะ แล้วก็อยากจะเป็นเจ้าของกิจการ อยากจะเริ่มขยับแบบมันลองมีรายได้ จากเดือนละหมื่นห้าอยากลองมีห้าหมื่นดูอะไรเงี้ย ฉันเป็นคนที่มีรายได้เดือนละห้าหมื่นพูดครั้งแรกอาจจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจ ฉันเป็นคนที่มีรายได้เดือนละห้าหมื่นฉันเป็นคนที่มีรายได้เดือนละห้าหมื่นฉันเป็นคนมีรายได้เดือนละห้าหมื่นคุณไม่ต้องสนใจนะ ว่าวิธีการมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไอเดียดีๆมันจะพรั่งพรูออกมา มันจะพรั่งพรูตอนไหนตอนคุณอาบน้ำตอนคุณอยู่คนเดียว ตอนคุณกินกาแฟ ตอนคุณกินกาแฟ ตอนคุณ สนุกสนาน ให้คุณรีบปฏิบัติการจดเหมือนจดเลคเชอร์ค่ะ จดเลยว่าอุ้ยวันนี้เขาส่งอะไรมาวะ คุณลองดูก็ได้ คุณไม่เคยทำงานกับจักรวาล คุณลองทำดู สักพักมันจะเริ่มมีไอเดียที่พรั่งพรู บางคน ร้องเพลงเพราะแต่ทำอะไรยังยังทำเป็นรายได้ไม่ได้ ไอเดียมันจะเริ่มมาละหลั่งไหลมาแล้วฉันต้องทำอะไรบ้าง บางคนมีทำงานประจำอยู่ แต่ว่ามีฝีไม้ลายมือในเรื่องของการตกแต่งกราฟิกเล็กๆน้อยๆ ไอเดียก็จะเริ่มมาแล้วว่าฉันต้องทำอะไรบ้างในในงานด้านนี้ คุณอย่าไปขัดขวางการทำงานของจักรวาลเขา คุณอย่าไปขัดขวางการทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรเขาส่งมาให้คุณรับให้หมด พอรับมาแล้วคุณจด พอจดแล้ว คุณไม่ต้องสนใจข้างหน้าเลย คุณจะค่อยๆ เดี๋ยวมันจะออกมาเองว่า คุณจะต้องทำอะไรทำอะไรทำอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะบอกคุณเองว่าคุณจะต้องทำอะไร นี่แหละเป็นการเทรนเล็กๆน้อยๆในการรับเงินก้อนใหญ่ๆที่มากขึ้นมากขึ้นค่ะนะคะ อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆนะ ที่ครูได้ทดลองใช้มาแล้ว ใช้มามากกว่า ห้า ปีแล้ว แล้วก็ได้ผลดีมากๆเลยค่ะ